เล่นอะไรคะ
หนูทำปอก
ทำอะไรคะ พาน้องเล่นอะไร
ทำ ชายค่ะ ชาย
ไว้ไว้สไลเดอร์ ตกตกตกสไลเดอร์ว่ะ
ลองหุ่น
ไว้โอ้ยโอ้ย
เต่านะอะไรนะ
สไลเดอร์
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย นั่งกล้วยบ่นั่งกล้วยบ่
ไม่เอาเขาทำเป็น
เป้านะ เขา
ไม่หัวไม่หัวหัว
กว่ามัน
ไม่หัวหัว หัวหัว
เป้าเลย
หัวหัว
ทำอะไรคะสร้างบ้านเหรอ
ทำสูตร
เออเออทำตูดตูดมันนี่ตูดมันมันแหลมด้วย แหลมแหลม อืม
ห
ตูดมัน
หนุนทำแบบพี่ละออพี่ละออทำอะไร
ขาขา
โอ้ยเจ็บจังนะ
เออ ไหนขาอยู่ไหนขา ใส่ ใส่ขา
อ๋อทำอะไรเต่าเหรอ
หนูทำเต่า
ขา
ปั้นเต่า
เรา
ใส่หัวเต่าอยู่ไหนหัวเต่า
เต่าเต่าเต่า
เต่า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 
ถูกแค่ออกนี่
เต่าว่าไง
ใส่ใส่ไว้
อย่าโยกขึ้นอารมณ์
อืม
ไงล่ะ
ปากด้วย
ขี้ดินอย่าไปเสียดอีก
เอาเอาออกเอาออก แต่มันไม่
ไปล้างหน้าพุ่นไปล้างหน้า พุ่นน้ำไป
โอ้โห
ไปล้างหน้าออกนั่นน่ะลิ้นลิ้น
เราจะได้ถ่ายรูปเต่า
เต่า
ถ่ายรูป
ล้างล้างหน้าออกไป
หนูไม่ได้เป่าเลย
ล้างให้ถังเด้อ
ฉันได้
หมุนถังให้ผลยากไป ล้างมือล้างหน้าด้วย ล้างอีกล้างอีก ล้างหน้าเลย ล้างหน้าออก เร็ว ไปหาแม่ไป พอแล้ว หาแม่ ไปไปเล่นต่อ เปียกเปียกนั่นเปียก
ชนนะ น้ำ
หืม ไม่ไม่ไม่ เปียกเปียกไปไปหาแม่ก่อนไป หาแม่ก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยอาบ ไปหลับไป อหย่างเหี่ยว <laughs> เหี่ยวคือบ่บอกพ่อสิถอดกางเกง
พ่อ
บ่ทันแล้ว
แม่พ่อ
คือบ่บอกว่าปวดเหี่ยว